นะครับ มาเข้าแถวด้านหน้ากำลังพลนะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ เหตุการณ์ ระหว่างประเทศ ของเรากับเพื่อนบ้านนั้น มีความ สงบเรียบร้อย ก็มีภารกิจ สำคัญ แนวชายแดนและในประเทศของเรา ยาเสพติดส่วนมากก็ ได้ แต่ในช่วงปีเศษที่ผ่านมา
อำเภอฝางอำเภอแม่อาย วัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนเข้าใจมีความเข้าใจมีความรู้ ปกป้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ถูกป่าไม้ก็หลอกไปที ใช่ไหมร่วงร่วงหล่นยศเลย นี่มีมีหลายบ้านเลยนะแต่ ช้างมีกี่บ้าน
อืม ยังเป็นโตเลย บ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยดำจำนวนถุงพระราชทานทั้งสิ้น เก้าสิบสอง ถุงและในพื้นที่นะคะ
คืนนี้หนาวไม่บิน หนาวนิดหน่อยอะไม่มากนะ
บริหารส่วนตำบลแม่สาว ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดน Chiang Mai คุณกบค่ะ
ขออนุญาตเปิดทางด้วยครับ
ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดถุงและเสื้อกันหนาวเด็กจำนวน ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ ตัวแทนรับมอบของ
ที่เราไม่มีนานะสองไร่ ก็หย่อนกันมงคลแปลงละเล็กละน้อย แปลงละเม็ดสองเม็ดพอนะ เรียบร้อยครับ นี่นี่สุดแล้วเนี่ยนี่นี่กินได้เลย เก่งเก่งเก่ง อันนี้แตะนิดนึง หนักนะ
เลือดต่างๆนะครับเพราะว่าราษฎรทำการเกษตร ครับ ไม่กึ่งหลวง ก็จะปั่นกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในโครงการนี้ครับที่เรากำลังใช้อยู่ ศูนย์ฝึกอาชีพและ ศูนย์ฝึกพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดน Chiang Mai นะครับ ผมจะขออนุญาตบรรยายในส่วนของหน่วยงาน
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราจะขออ่างเล็กๆวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วคนมันจะน้อยลงนะฮะถ้าเราทำ